สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาแก้ตัวใหม่วันนี้ มาดูลาวพัฒนากัน สูตรบนเอาสูตรบนลงนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัด สี่ตัวเลย ก็ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เป็นเงาไหมนี่ เป็นเงาไหม ลาว สูตรที่สองได้บนได้นี่ ลาวพัฒนา บน กันล่างจ้ะ จันเนาะ จันที่ 25/8/68 เอาสูตรเก่าลงแต่ปรับใหม่เนาะ ลองดูสิ เอาสูตรใหม่สูตรเก่าลงแต่ทำใหม่ เดี๋ยว ถ้ามันผิดก็ จะ เปลี่ยนสูตรใหม่เลยทำไว้สำรองแล้ว แต่มันก็ชนอยู่ แต่มันก็ชนกันอยู่ เลขเดียวคือเอาย้อนดูเนาะ 2097 95สูตรเก่าลงก่อน 9บวก3 0บวก9บวก3ปรับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 9 10 11 12 9ละ10 11 12ได้2คือกัน 2 4 5 เอาย้อนได้แท้ ต่อมาที่ 3 6 0 7 2 2 เลขเอาไปตัวนี้นะคะ 22 บวก3เหมือนเดิม 2บวก3 6เป็น2บวก0บวก3 5 6 7 8 จับคู่ก็คือ5 5 5 6 5 7ไหม5 8 65 67 68 คือเราตัดตัวนี้ออกมาเพิ่มตัวนี้นะคะ มันก็มาที่ 68 เลขหลักร้อยเราก็จะใช้พันเนาะ ใช้หลักพัน หน่วยสิบร้อยพัน ใช้ตัวนี้ บวกเหมือนเดิมนั่นแหละ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยแต่เพิ่ม1ไปตัวเดิมนะคะ ก็คือ7บวก2บวก1เท่ากับ มันแม่นบ่หลักพัน ใช้พัน หน่วยสิบร้อยพัน พันคือ0เด้ <laughs> 0 3บวก2เป็น5 3บวก2เป็น5นี่คือหลักร้อย ก็คือ3 6 8 5 6 8 ตัวนี้ก็คือ9 9บวก5บวก1 10ได้5 6 ได้5 7ไหมบวก2ด้วยจ้ะ ก็คือ5 2 2 7 2 2เลขมันก็มาที่ตัวนี้ แก้ไขใหม่ได้จ้ะ ยังเข้าอยู่ เดี๋ยวเอาสูตรสำรองมันก็มาชนตัวเดียวกันอยู่ ทำก็เลยเอาสูตรนี้ลงอีก ทำสูตรใหม่มามันก็มาตัวเก่า <laughs> 3สูตร 4สูตรชนกันตัวเดียวเลย เอาตัวนี้ลงต่อ สุดท้าย 0505 เอ้ย เจ็บปวดอะไรตัวนี้ 05 05 มันไม่มีเลขลงเลย เอาตัวเก่ามาซ้ำอยู่ได้เนาะ 3 หน่วยสิบร้อยพัน 1 2เอาตรงไหนอะ ตัวนี้เนาะ 3บวก6 0บวก0บวก3 9 0 ตัวนี้3ตัวเดียวเลย 3 5 6 จับคู่ก็คือ 9 3 9 5 9 6 0 3 0 5 0 6 ชนตัวนี้เยอะ อีกสูตรหนึ่งก็เหมือนกัน มันจะมาที่ เราใช้ตัวนี้เนาะ เขียนให้ดูเลยอีกสูตรหนึ่งมันจะใช้ตัวนี้ 5 บวก 8 บวก 9อีกสูตรอยู่นี่นี่ เพราะว่าเลขมันตัวเดียวกันเนาะ 92 93 94 02 03 04 เหมือนกัน มันมาชนที่ตัวนี้ ชนที่ตัวนี้ อีกสูตรหนึ่งก็เหมือนกัน มันชนตัวเดียวนี้ 003 นี่แหละ ก็เลยเราเลยเอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้แหละ หลักร้อยของเราก็ใช้หมื่น ใช้พันนะคะ 0 บวกหน่วยก็คือ 8 บวก 1 ก็เป็น 9 บวก 2 ก็เป็น 1 นี่คือหลักร้อย หลักร้อยมาชนที่ตัวนี้เลย จับใส่เลย เอาตัวเดียวให้เด็ดๆ <laughs> แต่ก็กันไว้เนาะ 5 6 มันจะชอบมานี่ 3 ตัวนี้ แต่ตัวนี้มันนานๆมาทีเนาะ ตัวนี้ อยู่จุดนี้มันจะเอาสองหางเนาะ 9 9 3 1 9 3 9 9 5 1 9 5 4 หางเนาะ นี่กันไว้ตัวนี้ เด็ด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  เอาตัวนี้แหละ เพราะว่ามันชนกันเยอะ แต่ก็ไม่แน่หรอก ตัวชนมันก็อาจจะไม่เข้าก็ได้เนาะ กันไว้ ตัวนี้จาก 100 ตัวนี้ก็ยี่ยี่ยี่ <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ชนที่ 93 เยอะนะคะ 450 ชน 93 ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น พรุ่งนี้รู้ผล ดู แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า